การนิคมอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทย มุ่งมั่นในการดำเนินการบริหารจัดการนิคมอุตสาหกรรมสู่สากล ด้วยการบริหารจัดการนิคมอุตสาหกรรมตามมาตรฐานสากล โดยมีวิสัยทัศน์คือ นำนิคมอุตสาหกรรมสู่มาตรฐานสากล ด้วยนวัตกรรมอย่างยั่งยืน การนิคมอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทย มีการดำเนินงานการแสดงความรับผิดชอบต่อสังคม และสิ่งแวดล้อม ในกระบวนการตามมาตรฐาน ISO 26000 การจัดการสิ่งแวดล้อมตามมาตรฐาน ISO 14001 การดำเนินงานและให้บริการตามมาตรฐานระบบคุณภาพ กำกับ ดูแล การออกแบบ การพัฒนา การผลิต การติดตั้งและการบริการ ISO 9001 การจัดการอาชีวอนามัย และความปลอดภัยตามมาตรฐาน ISO 45001 การบริหารจัดการด้านความมั่นคง ปลอดภัย สารสนเทศ ตามมาตรฐาน ISO 27001 การบริหารจัดการ และสร้างความสัมพันธ์กับผู้มีส่วนได้ส่วนเสีย ตามมาตรฐาน AA 1000 SBS การกำกับดูแลกิจการที่ดีตามมาตรฐาน OECD และการบริหารความเสี่ยง และควบคุมภายในตามมาตรฐาน COSO 2017 COSO 2013 และ ISO 31000 ภายใต้ธีม Inspire โดยมุ่งเน้นการนำเทคโนโลยีนวัตกรรม และดิจิทัล มาผลักดันให้องค์กรสามารถอยู่ได้อย่างยั่งยืนใน 4 มิติ ตามแนวคิดการพัฒนาอย่างยั่งยืน Sustainable Development Goals SDGs กรอบการดำเนินงานด้านความยั่งยืน Environmental, Social and Governance ESG และการพัฒนาเศรษฐกิจสู่การพัฒนาที่ยั่งยืน BCG Model ได้แก่ด้านมิติเศรษฐกิจ Economy มิติสังคม Social มิติสิ่งแวดล้อม และการกำกับดูแลกิจการที่ดี Corporate Governance นอกจากนี้ กนอ.ยังมีความร่วมมือกับคณะกรรมการส่งเสริมการลงทุนหรือ BOI จัดทำสิทธิประโยชน์ การส่งเสริมการลงทุนให้กับผู้พัฒนานิคมอุตสาหกรรม ที่มีการนำนวัตกรรมและเทคโนโลยีชั้นสูง มาใช้ในการบริหารจัดการนิคมอุตสาหกรรมอัจฉริยะ Smart Industrial Estate Smart IE และพื้นที่ประกอบการอัจฉริยะในนิคมอุตสาหกรรม Smart Industrial Zone Smart IZ เพื่อเป็นการสร้างความเชื่อมั่นให้แก่ผู้มีส่วนได้ส่วนเสียในการพัฒนานิคมอุตสาหกรรม ที่สามารถอยู่ร่วมกันอย่างเกื้อหนุนของภาคอุตสาหกรรม สังคม ชุมชน และสิ่งแวดล้อม บนพื้นฐานของคุณธรรมและความโปร่งใส และมุ่งมั่นผลักดันให้มีการพัฒนานิคมอุตสาหกรรม เป็นนิคมอุตสาหกรรมอัจฉริยะ Smart Industrial Estate Smart IE ส่งเสริมให้มีการประยุกต์ใช้เทคโนโลยีและนวัตกรรมเพื่อการบริหารจัดการระบบ สาธารณูปโภค และสาธารณูปการ ในนิคมอุตสาหกรรม และการขับเคลื่อนกนอ. เพื่ออำนวยความสะดวกให้กับผู้ประกอบกิจการ ซึ่งจะช่วยเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขัน ขับเคลื่อนระบบเศรษฐกิจ ภาคอุตสาหกรรมของประเทศ ให้เติบโตอย่างแข็งแกร่งและยั่งยืนสืบไป นิคมอุตสาหกรรมบางปู
งานด้าน CSR
ผลการดำเนินงานตามมาตรการติดตามคุณภาพสิ่งแวดล้อม นิคมอุตสาหกรรมบางปู ได้แก่ การตรวจวัดคุณภาพอากาศในบรรยากาศ พบว่าอยู่ในเกณฑ์มาตรฐาน การตรวจวัดคุณภาพเสียง พบว่าอยู่ในเกณฑ์มาตรฐาน การตรวจวัดคุณภาพน้ำทิ้ง พบว่าอยู่ในเกณฑ์มาตรฐาน การตรวจวัดคุณภาพน้ำผิวดิน พบว่าส่วนใหญ่มีค่าอยู่ในเกณฑ์มาตรฐาน
การตรวจวัดอากาศในบรรยากาศ PM 2.5
พบว่าส่วนใหญ่มีค่าอยู่ในเกณฑ์มาตรฐาน